ครับผมมาสวัสดีครับเรามาเจอกันต่อนะครับนะครับเรื่องถัดมาที่เราจะเรียนกันก็คือแผนภาพ Venn and Euler นะครับแผนภาพ Venn and Euler อี พี ที่แล้วเราพูดไปแล้วเนาะว่าแผนภาพ Venn and Euler นั้นมันจะมีส่วนประกอบก็คือสี่เหลี่ยมตัวนี้คือแทนเอกภพสัมพัทธ์นะครับเอกภพสัมพัทธ์คืออะไรคือขอบเขตของเซตนะครับ <coughs> ขอบเขตของเซตส่วนเจ้าวงกลมตรงนี้คือแทนด้วยเซตโอเคไหมอันนี้ก็เหมือนกันแทนด้วยเซตอ่ะรูปแบบในการทำ Venn and Euler นะครับเรามี <coughs> รูปแบบในการทำหลายแบบเรามาดูกันนะครับตัวแรกก่อนหรือว่า operation ที่เขาทำเราเรียกว่า union นะครับ union union คืออะไรอันนี้เขียนผิดอยู่นะครับมันต้องเขียนเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> epsilon นะครับ union คืออะไรคือการเอาที่คือการเอาเซตสองเซตมารวมกันนี่คือเซต A นี่คือเซต B นะครับหมายความว่าเซต A เซต B คือยังไงนะครับเดี๋ยวดูนี้ดูเซต A นะครับคือวงนี้นี่คือเซต A โอเคนะนี่เซต A นะผมสีเขียวนะครับนี่คือเซต A ปึ๊บนี่คือเซต A นะคือวงกลมวงเล็กแล้วเซต B คืออะไรเซต B คือวงใหญ่ถูกปะนี่คือวงใหญ่เหมือนกันนี่คือวงใหญ่นี่คือเซต B นี่คือเซต B ครับอ่ะเซต A เซต B อ้าวแล้วไอ้ตรงกลางนี่คืออะไรนะครับตรงกลางตัวเนี้ยมันคือส่วนที่ทั้งเซต A และเซต B เนี่ยมีข้อมูลที่มันซ้ำกันอ่ามันจะวงไว้ตรงกลางอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ ตัวอย่างมาแล้วนะครับตัวอย่างมาแล้วเราบอกว่าเซต A มีหมดห้าตัวคือประกอบด้วยสมาชิกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอ้ยหนึ่ง สอง สาม ห้านะครับมีสี่ตัวโทษทีเซต B มีกี่ตัวมีสองตัวคือห้ากับหกนะครับนี่คือสัญลักษณ์ union นะครับมันคือคล้ายๆกับตัว U เราบอกว่า A union B นะครับ A union B union คือเอามาทำอะไรกันเอามันมารวมกันเลยเอาทั้งเซต A แล้วก็เซต B มารวมกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเอาเราบอกว่าเอาเซต A กับเซต B มารวมกันนะครับมันก็กลายเป็นหนึ่ง สอง สาม ห้า หกถูกไหมสังเกตเห็นอะไรอย่างหนึ่งไหมนะครับ สังเกตดูดีๆ <coughs> นะครับ เซตของ A มีเลขห้าเซตของ B ก็มีเลขห้า พอเราเอามารวมกันปุ๊บแปลว่ามันเกิดห้า สองตัวที่มันเหมือนกันถูกปะ แต่ว่าเวลาเรามารวมกันนั้นเราเขียนแค่ตัวเดียวนะครับโอเคนะ มันกลายเป็นหนึ่ง สอง สาม ห้า หกอ่า นี่คือ union เอามันมารวมกันอ่ะแล้วเวลาเขียนหรือว่าวาดภาพ Venn and Euler เป็นยังไง นะครับมันจะวาดเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองวาดใหม่ดูแล้วกันนะครับอ่ะ ผมบอกว่าให้ A A คือสิ่งนี้ นะครับ B B คือสิ่งนี้ มีสีชมพูนะ มันต้องมีกรอบด้วยนะ ผมบอกว่าไง <coughs> นะครับผมบอกว่าโจทย์บอกว่าไง เซต A มีกี่ตัวมีสี่ตัวคือหนึ่ง สอง สามแล้วก็ห้า หนึ่ง สอง สาม เลขห้าผมวางตรงนี้นะแล้วก็ห้า นะครับห้า นะครับหนึ่ง สอง สามโทษที หนึ่ง สอง สามแล้วก็ห้า ส่วนเซต B มีอะไร นะครับมีห้ากับหก ห้ากับหกอ่าถูกปะมีห้าหกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นคือไง เซต A กับเซต B มีตัวที่ซ้ำกันถูกปะ คือเลขห้าถูกปะซ้ำกันเลยคือมันเหมือนกันแสดงว่าเวลาเขียนเนี่ย มันต้องอยู่ตรงกลางมันต้องอยู่พื้นที่ที่ทั้ง A ทั้ง B มันทับกันคือตรงนี้ โอเคไหม ตัวไหนที่มันซ้ำกันก็ต้องเอามันมา อยู่ในพื้นที่ของมัน ตรงนี้ก็เขียนมาเป็นเลขอะไร เลขห้าอ่าพอเกิดเขียนเป็นเลขห้างี้ปุ๊บแสดงว่าผมต้องลบเลขห้าที่ B แล้วก็เลขห้าที่ A ถูกปะ อ่า เห็นไหม นี่เลข ตุ๊บ อ่ะ แล้ว คราวนี้เราบอกว่าทำอะไรกัน union กันถูกปะ union กัน แล้วเวลา union กันเนี่ย มันต้องทำยังไงนะครับ มันก็คือการแรงเงา แรงเงาคือไงแรงเงาทั้ง A ทั้ง B เลยนะครับผมก็แรงเงาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ะผมแรงเงา ผมแรงเงาหมดเลยทั้ง A ทั้ง B นะครับ ได้แล้วนะครับนี่คือ ตัวอย่างข้อหนึ่งเขียนอย่างนี้เขียนไหม เหมือนกันเลยไหมเหมือนกัน ต่างกันนิดนึงผมยังไม่ได้เขียนตัว U คือเอกภพสัมพันธ์ โอเคไหม อ่ะเรามาดูตัวอย่างข้อสองต่อนะครับ ข้อสองคือยังไงนะครับข้อสองคือยังไง เราบอกเซต A มีทั้งหมดกี่ตัวคือสามตัวคือเลขหนึ่งเลขสองเลขสาม เซต B คือยังไงมีสามตัวเหมือนกันสี่ ห้า หกคำถามครับทั้งเซต A แล้วก็เซต B เนี่ยมีตัวซ้ำไหมไม่มีตัวซ้ำฉะนั้นพอมันไม่มีตัวซ้ำปุ๊บเวลาเขียนเขียนยังไง A union B ถูกไหมเท่ากับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เขียนอย่างนี้เลย เขียนเรียงเลยอ้าวแล้วเวลาวาดหลักการวาด วาดวาดนะวาด นี่คือ A ถูกปะ อันนี้คือ B ถูกปะ นี่คือ U นี่คือ A A มันบอกว่าอะไรมีอะไร หนึ่งสองสาม B boy มีอะไร สี่ห้าหกอ่ะ คำถามนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สองมันไม่เหมือนกันนะหลายคนต้องถามเอาทำไมมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยมันมีตัวซ้ำคือเลขห้าถูกปะมันเลยมีส่วนที่มันซ้อนทับกันได้ถูกปะ เสร็จตัวอย่างที่สองเนี่ยมีตัวซ้ำไหม ไม่มีพอไม่มีปุ๊บทำไง ก็มันไม่มีส่วนซับก็ต่างคนต่างก็อยู่ไป ครับตรงนี้เขียนตัว B boy เอาแล้วเวลาทำ union หรือว่าแรงเงาทำยังไงก็แรงเงาธรรมดาเลยครับ A ก็แรงเงาเฉพาะ A ไป อ่านะครับ B ก็แรงเงาเฉพาะ B ไป จบครับเหมือนกันไหมหายไหมเหมือนกันเลย เขียน โอเค นะครับในส่วนของ union ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ